นำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมือง เรื่องเล่าของชุมชนลุ่มแม่น้ำโขงทั้งสองฝากฝั่ง คลิปนี้ใบบุญนำพาพี่น้องท่านผู้ชมมาหูจักและกะย้อนรอยอดีต พระราชประวัติของกษัตริย์ลาวองค์สุดท้ายนำกันครับ ก่อนที่บ้านเมืองของเพิ่นสิมีการเปลี่ยนแปลง ระบบระเบียบการปกครองประเทศใหม่ พระราชประวัติและกะเรื่องราวของพระองค์สิเป็นมาจังใดนั้น มาไปติดตามนำกันครับพี่น้อง สมเด็จพระเจ้าศรีสว่างวัฒนา มีพระนามเต็มว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าเชษฐากัตติยวงศา พระมหาศรีสว่างวัฒนา หรือเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนา พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชอาณาจักรลาว ก่อนที่สิถูกฝ่ายพรรคประชาชนปฏิวัติลาว เข้ายึดอำนาจและก็เปลี่ยนแปลงการปกครอง เป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในช่วงปีพ.ศ. 2518 สำหรับพระราชประวัติของพระองค์นั้น พระองค์ก็ได้ถือพระราชสมภพขึ้นเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2450 เป็นพระราชโอรสองค์ที่สอง ในสมเด็จพระเจ้าศรีสว่างวงศ์กับพระอัครมเหสีคำอุ่น พระองค์มีพระราชอนุชาและกะพระราชกนิษฐา คือเจ้าฟ้าหญิงสัมมาธิ เจ้าฟ้าชัยศักดิ์ เจ้าฟ้าสุพันธรังสี แล้วพระองค์ก็ยังมีพระเชษฐภคินี หรือพี่สาว คือเจ้าฟ้าหญิงคำแพง และก็ยังถือเป็นพญาติกับเจ้าสุวรรณภูมา เจ้าสุภานุวงศ์อีกนำ เมื่อพระองค์มีพระชนมายุได้8 พรรษา พระราชชนนีกะสิ้นพระชนลงด้วยพระอาการประชวร เมื่อพระองค์มีพระชนมายุเข้าพรรษาที่10ก็ได้ส่งไปศึกษาเรียนต่ออยู่ที่มหาวิทยาลัยในเมืองมงเปริเย และก็ทรงจบการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางการเมืองของปารีส ซึ่งนักการทูตฝรั่งเศสได้เป็นครูผู้ฝึกสอนพระองค์ หลังจากจบการศึกษานี่แล้วพระองค์ก็ยังได้ทรงศึกษาต่ออยู่ที่ฝรั่งเศส จากนั้นพระองค์ก็ได้ตัดสินใจกลับมายังประเทศลาว แต่พระองค์ตัดภาษาลาวบ่ได้ จึงต้องอาศัยรับการถวายคำแนะนำจากข้าราชบริพารนานอยู่นับปี พระองค์ได้อภิเษกสมรสกับพระนางคำผุย เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2473 มีพระราชโอรสและกะพระราชธิดาร่วมกัน5 พระองค์ คือเจ้าฟ้าชายมกุฎราชกุมารวงศ์สว่าง เจ้าฟ้าชายศรีสว่าง เจ้าฟ้าชายโสรยวงศ์ เจ้าฟ้าหญิงสวีวัน เจ้าฟ้าหญิงท่าล่า ในการดำเนินชีวิตของพระองค์กะบ่ต่างกันกับพระราชวงศ์ในทวีปเอเชียและกะราชวงศ์อื่นๆครับ พระองค์และกะพระราชโอรสพระราชธิดาก็เป็นผู้ทรงโปรดในการทรงเทนนิสเป็นอันมากและก็มักสิลงแข่งขันอยู่เสมอ พระองค์ก็ยังเป็นผู้มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา มีพระราชประสงค์ที่สิเป็นผู้ค้ำจุนพระศาสนาอย่างจริงจัง ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง พระราชนกของพระองค์ได้มอบหมายให้พระองค์เป็นตัวแทนไปยังศูนย์บัญชาการของญี่ปุ่นที่ไซ่ง่อน เพื่อแสดงการประท้วงที่ญี่ปุ่นได้ลุกล้ำลาวแล้วก็บังคับให้ลาวประกาศเอกราชจากฝรั่งเศส ในช่วงปีพ.ศ. 2494 พระองค์ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและกะเมื่อพระราชนกของพระองค์ทรงประชวรก็ได้ทรงดำรงตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการตั้งแต่ในวันที่ 20 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2502 จนกระทั่งพระราชนกได้เสด็จสวรรคตลงในวันที่ 29 ตุลาคม พระองค์ก็จังได้รับราชสมบัติสืบต่อจากพระราชนก แต่ว่าพระองค์ก็บ่ได้ผ่านพิธีราชาภิเษก เพราะพระองค์ได้ทรงชะลอพิธีราชาภิเษกออกไปเนื่องจากภาวะสงครามกลางเมืองลาวในเวลานั้น ในรัชสมัยของพระองค์ พระองค์ก็ได้เดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีในหลายๆประเทศในช่วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2506 พระองค์ก็ได้เสด็จไปเยือนสหรัฐอเมริกา และก็ได้พบปะกับประธานาธิบดีจอห์น เอฟ. เคนเนดีเพื่อทำความตกลงตามการประชุมเจนีวาที่รับประกันความเป็นกลางของลาว โดยจุดเริ่มต้นที่พระองค์เสด็จเยือนก็คือสหภาพโซเวียต พระองค์ได้เสด็จเยือนร่วมกันกับเจ้าสุวรรณภูมา พระองค์ทรงมีบทบาทในทางการเมืองลาวเป็นอย่างมาก และก็มีความพยายามที่สิรักษาเสถียรภาพของลาวเอาไว้ หลังจากที่เกิดความขัดแย้งทางการเมืองลาวขึ้น อันสืบเนื่องมาจากการประชุมเจนีวาในช่วงปีพ.ศ. 2497 ซึ่งได้รับรองความเป็นเอกราชของลาวอย่างสมบูรณ์ แต่บ่มีการสร้างเงื่อนไขข้อตกลงว่าผู้ใดสิได้ปกครองประเทศลาวโดยทั้งนี้ ก็มีเจ้าอยู่3ฝ่าย นั่นก็คือเจ้าสุวรรณภูมาผู้ซึ่งประทับอยู่ที่กรุงเวียงจันทน์ที่ประกาศพระองค์เป็นกลางและก็ได้รับการสนับสนุนโดยสหภาพโซเวียต และก็เจ้าบุญอุ้มณจำปาสักซึ่งมีอิทธิพลและก็อำนาจอยู่ในทางลาวใต้ แล้วมีฝ่ายขวาคือสหรัฐอเมริกาสนับสนุนอยู่ อีกคือเจ้าสุภานุวงศ์ผู้ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายคอมมิวนิสต์แต่ไปอยู่ในเขตลาวเหนือเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในลาว ทั้งเจ้าสุวรรณภูมาและกะเจ้าบุญอุ้มถือเป็นนายกรัฐมนตรีที่ถูกต้องและกะทั้งสองฝ่ายได้จัดการเรื่องนี้ผ่านทั้งเจ้ามหาชีวิต ในปีพ.ศ. 2504 เสียงส่วนใหญ่ของสภาแห่งชาติ ได้เลือกเจ้าบุญอุ้มขึ้นครองอำนาจ เจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนาก็ทรงเสด็จจากหลวงพระบางมายังกรุงเวียงจันทน์เพื่ออวยพรให้กับรัฐบาลชุดใหม่ แต่ความตั้งใจของพระองค์ก็ยังต้องการให้เจ้าทั้งสามองค์นี่เข้าร่วมเป็นพรรครัฐบาลผสม ซึ่งก็ได้เกิดขึ้นตามพระประสงค์ในช่วงปีพ.ศ. 2505 แต่แล้วก็ต้องมีอันล่มลงไปในเวลาต่อมา จนนำพาไปสู่การสละราชสมบัติและกะเสด็จสวรรคตของพระองค์ในที่สุด เมื่อกองกำลังขบวนการประเทศลาวได้เข้ายึดกรุงเวียงจันทน์นับเป็นเมืองสุดท้ายที่ได้ยึดครองในช่วงวันที่ 20 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2518 และก็ส่งผลให้รัฐบาลเจ้าสุวรรณภูมาได้กลายเป็นรัฐบาลที่ไร้อำนาจและเสถียรภาพ พอในวันที่ 2 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2518 มติสภาชั่วคราวได้ลงความเห็นให้มีการยกเลิกระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของลาวแล้วก็ได้สถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวขึ้นมาแทนที่ ส่งผลให้พระองค์ต้องสละราชบัลลังก์และกะพระราชอำนาจทั้งหมดไปยังสภาชั่วคราว ทั้งสภาได้มีมติแต่งตั้งพระองค์ให้เป็นที่ปรึกษาสูงสุดของประธานประเทศ ในเหตุการณ์เข้านั้นพระองค์ได้ปฏิเสธการหลบหนีหรืออพยพออกจากประเทศด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นคนลาวคือกันก็ต้องคุยกันได้เว้ากันได้ พระองค์ก็ยังคงประทับอยู่ในพระราชวังในหลวงพระบางต่อไป จนกระทั่งพ.ศ. 2519 ผู้มีวงศ์วิจิตรได้สั่งการให้พระราชวังหลวงพระบางแล้วก็ทรัพย์สินในพระราชวังเป็นสมบัติของประเทศ จนมีผลให้พระองค์กับพระญาติวงศ์ต้องออกจากวังไปในทันทีในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2520 แล้วก็ด้วยรัฐบาลลาวหวั่นเกรงว่าพระองค์ถูกมองเป็นสัญลักษณ์ต่อต้านคอมมิวนิสต์อันเนื่องมาจากที่มีทหารม้งและกะชาวลาวที่อยู่ต่างประเทศได้ต่อต้านรัฐบาลสปป.ลาวบวกกับการหวั่นเกรงที่พระราชวงศ์สิหลบหนีออกไปอยู่ต่างประเทศ และก็เพื่อบ่ให้เกิดข้อผิดพลาดแบบที่เหมาเจ๋อตุงแห่งประเทศจีนได้อภัยโทษให้จักรพรรดิผู่อีอดีตจักรพรรดิองค์สุดท้ายแห่งจักรวรรดิต้าชิง ทหารสปป.ลาวก็ได้นำพระองค์พระมเหสีเจ้าฟ้าชายมกุฎราชกุมารเจ้าฟ้าศรีสว่างและก็พระอนุชาของพระองค์คือเจ้าฟ้าสุพันธรังสีแล้วก็เจ้าฟ้าทองสุขไปอยู่ที่เมืองเวียงไส้ พระองค์ได้ทรงประทับอยู่ในค่ายกักกันในเวียงไส้ที่ชื่อว่าค่ายเลขหนึ่งที่นักโทษทางการเมืองหลายๆคนได้อยู่ ระหว่างที่อยู่ในค่ายพระราชวงศ์ก็ได้รับอนุญาตให้ออกมาอยู่บริเวณรอบๆค่ายได้ ซึ่งบางเทื่อบางครั้งสมาชิกพรรคและก็เจ้าอนุวงศ์เองก็เคยเดินทางมาเยี่ยมเยือนพระองค์ พระองค์ก็ถือว่าเป็นนักโทษที่ทรงชราภาพที่สุดในคุก ก่อนหน้านั้นคุกเคยมีนักโทษที่มีอายุแก่สุด55 ปีเท่านั้น ในช่วงพ.ศ. 2521 ได้มีรายงานข่าวว่าพระองค์พระมเหสีและกะพระราชโอรสได้สิ้นพระชนม์ด้วยพระโรคมาลาเรีย และก็ต่อมาได้มีการยืนยันว่าพระองค์สิ้นพระชนม์ ในช่วงกลางเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2523 อันนำมาซึ่งความโศกเศร้าของพระราชวงศ์ล้านช้างที่อยู่ต่างประเทศ ในเวลานั้นเจ้าฟ้าสุริยะวงศ์สว่างได้ทรงดำรงตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการในราชวงศ์จนกระทั่งเจ้าสุริยวงศ์สว่างทรงเติบใหญ่จึงได้ให้ตำแหน่งนี้ขึ้นให้พระองค์จังใดก็ตามมีการอ้างอิงจากคำเว้าของนายไกรสอนพรหมวิหารพระองค์ได้เสด็จสวรรคตในช่วงปีพ.ศ. 2527 ขณะที่มีพระชนมายุ 77 พรรษา และกะพระบรมศพของทั้งสามพระองค์ยังฝังไว้อยู่ที่แขวงหัวพันจนถึงทุกมื้อนี้ การเสด็จสวรรคตของทั้งสามพระองค์ถือเป็นประเด็นที่ลึกลับพอสมควรเนื่องจากบ่มีการบ่งบอกเรื่องเล่าสวรรคตทั้งสาเหตุการสวรรคตและกะเวลาสวรรคต โดยถือกันว่าพระองค์ทั้งสาม อาจสิสิ้นพระชนจากการถูกทรมานทางกายและกะใจมากกว่า จังใดก็ตามรัฐบาลสปป.ลาวก็บ่เคยกล่าวออกมาเป็นทางการสำหรับเรื่องนี้และก็มีท่าทีที่สิปกปิดเรื่องเล่านี้อยู่พอสมควรและก็ถือว่าเป็นความลับเกี่ยวกับเรื่องพระบรมศพ สำหรับเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระบรมศพของพระองค์นั้นจากเอกสารเรื่องบทเรียนแสนแสบ ซึ่งเป็นเอกสารรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับศูนย์สัมมนาทั่วประเทศของท่านวิลเลียมพระชัยวงศ์อดีตรองอธิบดีสำนักงานวางแผนกระทรวงเศรษฐกิจและก็วางแผนแห่งชาติได้กล่าวถึงเหตุแห่งการสวรรคตและก็สถานที่ฝังพระบรมศพไว้อย่างน่าสนใจว่า สมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตลาวพร้อมครอบครัวและก็พระราชวงศ์อันประกอบด้วย สมเด็จพระเจ้าศรีสว่างวัฒนา องค์พระมเหสีคำผุยองค์มงกุฎราชกุมารวงศ์สว่างเจ้าฟ้าชายสว่างวัฒนาหรือเจ้าเกอโอรสองค์ที่สี่ของกษัตริย์ลาวซึ่งเป็นวิศวกรการเกษตรจากฝรั่งเศส แล้วก็เสด็จเจ้าบวรวัฒนาพระอนุชาเจ้ามหาชีวิตเสด็จเจ้าสุพันธบัลลังก์พระอนุชาและก็พระราชเลขาประจำพระราชวัง เสด็จเจ้าท่องสุขวัฒนา พระอนุชาราชเลขาส่วนพระองค์ เจ้ามณีวงศ์คำมาวโอรสองค์ที่สองของเสด็จเจ้าคำมาว ได้ถูกส่งโตไปทางซ้ำเหนือในวันที่ 11 มีนาคม ปีคริสตศักราช 1977 เวลาประมาณ 10 โมงเช้า จากนั้นก็ถูกส่งโตต่อไปยังคุกบั่นนากาเหนือหรือคุกศพห่าวชื่อหนึ่งเอิ่นว่าคุกบังไม้ทก คุกดังกล่าวตั้งอยู่ริมขัวของแม่น้ำมาห่างจากโตเมืองซ้ำเหนือ72กิโลเมตรและก็ห่างจากบ้านเสี่ยงข้อ3กิโลเมตรมีทางหลวงเลขที่6ผ่าน องค์มงกุฎราชกุมารเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่1พฤษภาคม ปีคริสตศักราช1978เนื่องจากขาดอาหารเพราะพระองค์ได้ หักอัตราอาหารของพระองค์นั้นให้แก่พระราชบิดา หลุมฝังศพก็อยู่ทางใต้โพงไม้ก้านเหลืองห่างจากคุก01ไปทางเหนือประมาณ180เมตร และก็ใกล้กันกับที่ฝังศพของนายพลบุญปอนมากเทพารักษ์ ส่วนสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินได้ถึงแก่พิลาไลยเพราะโรคขาดอาหาร และก็ทนต่อความทุกข์ทรมานบ่ได้ ในช่วงวันที่13พฤษภาคม ปีคริสตศักราช1978หลุมฝังพระศพอยู่ทางด้านทิศเหนือโพงต้นก้านเหลือง ส่วนพระมเหสีคำผุยได้ถูกย้ายจากคุก07ไปยังคุก03เพราะพระองค์ผิดพระทัยกับผู้คุ้มที่ขโมยเอาแมวของพระองค์ไปฆ่ากินพระองค์ได้ทรงดูดบุหรี่และก็เคี้ยวหมากนักขึ้น สำหรับคุก03หม่องนี้ก็บ่ได้ถือควบคุมเคร่งครัดจักเท่าใดเพราะมีตั้งแต่นักโทษผู้ยิ่งและก็ไกลจากหมู่บ้านออกมาประมาณ10กิโลเมตร หลังจากที่สหายผู้คุ้มห้ามบรรดานักโทษที่อยู่ร่วมกับพระองค์หาหมากหาผู้มาให้พระองค์เคี่ยว พระองค์ก็ได้เกิดล้มป่วยลง และก็ได้สวรรคตลงในที่สุดเมื่อวันที่12ธันวาคมปีคริสตศักราช1981หลุมฝังพระศพของพระองค์ก็อยู่ระหว่างต้นแปลก2ต้นห่างจากบริเวณคุกประมาณ300เมตร ครับอันนี้คือเรื่องเล่าที่ได้ถูกบันทึกไว้ ใบบุญกะได้หยิบยกมาบอกมาเล่าถึงพระราชประวัติและกะความเป็นมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงมือการละประวัติศาสตร์ของพระองค์หยิบมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วกะสิได้อำลาพาจากครับฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจ ในการบันทึกเรื่องเล่าเหตุการณ์ของบ้านของเมืองในระหว่างสองฝากฝั่งโขง ไว้ใน YouTube พ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ